เจริญพรและสวัสดีกัลยาณมิตร ผู้แสวงหาความจริงของชีวิตทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องธรรมะพระพุทธเจ้าครับ ก่อนอื่นเพื่อไม่ให้พลาดธรรมะดีๆ ที่จะช่วยขัดเกลาจิตใจ อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ท่านผู้ฟังครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมมนุษย์เราไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ ถึงมีความรู้สึกความกลัวลึกๆซ่อนอยู่ โดยเฉพาะเวลาพระอาทิตย์ตกดิน เวลาที่ความมืดเข้ามาปกคลุม หรือเวลาที่ต้องอยู่คนเดียวเงียบๆ ใจมันชอบปรุงแต่ง จินตนาการไปถึงผีสาง หรืออันตรายต่างๆ นานา ในทางพุทธศาสนา พระพุทธองค์ได้วิเคราะห์รากเหง้าของความกลัวไว้อย่างน่าสนใจมากครับ วันนี้เราจะมาไขคำตอบกันว่า ความกลัวมาจากไหน และจะดับความกลัวได้อย่างไร ท่านผู้ฟังครับ สาเหตุแรกที่ทำให้เรากลัวความมืด พระพุทธศาสนาเรียกว่าอวิชชา หรือความไม่รู้ครับ ธรรมชาติของมนุษย์ เรากลัวในสิ่งที่เรามองไม่เห็น ตอนกลางวันเราเห็นเชือกขดอยู่ เราก็รู้ว่าเป็นเชือก แต่พอตกกลางคืน มืดสนิท เรามองไม่เห็นเชือก จิตเราเลยปรุงแต่งว่ามันคืองู ทันทีที่คิดว่างู ความกลัวก็เกิดขึ้น หัวใจก็เต้นแรง ความมืดภายนอกจึงน่ากลัวน้อยกว่าความมืดภายในใจครับ เพราะเมื่อตามองไม่เห็น ใจที่ขาดสติจึงวาดภาพปีศาจขึ้นมาเอง พระพุทธองค์จึงสอนว่า ความกลัวย่อมเกิดจากจินตนาการที่ขาดปัญญาครับ สาเหตุที่ลึกซึ้งกว่านั้น คือความยึดติดในชีวิต หรืออุปาทานครับ สัญชาตญาณลึกๆของสิ่งมีชีวิต คือการหวงแหนร่างกาย หวงแหนตัวตน เรากลัวความมืด เพราะเรากลัวว่าจะมีอะไรมาทำอันตรายต่อร่างกายนี้ กลัวเจ็บ กลัวตาย กลัวพลัดพราก พระพุทธเจ้าตรัสว่า ที่ใดมีความรัก ความยึดติด ที่นั่นย่อมมีความกลัว ยิ่งเรารักชีวิตมากเท่าไหร่ ยิ่งเรายึดติดว่านี่คือตัวกูของกูมากเท่าไหร่ ความหวาดระแวงภัยอันตรายในความมืดก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นครับ แล้วเราจะแก้อย่างไร มาดูวิธีของพระพุทธองค์กันครับ ในสมัยพุทธกาลตอนที่เจ้าชายสิทธัตถะยังเป็นพระโพธิสัตว์ ท่านต้องไปประทับอยู่ในป่าช้าและป่าดงดิบเพียงลำพัง ในป่านั้นน่ากลัวมากครับ มีทั้งเสือ ทั้งโจร และความมืดมิด ท่านเล่าว่าเมื่อความกลัวเกิดขึ้น ท่านใช้วิธีเผชิญหน้าครับ ท่านจะไม่วิ่งหนี ท่านจะไม่เปลี่ยนอิริยาบถ ถ้าความกลัวเกิดตอนเดิน ท่านจะเดินอยู่อย่างนั้น แล้วถามตัวเองว่า เราจะกลัวไปทำไม ความกลัวนี้มาจากไหน ท่านใช้สติเข้าไปจับที่ใจครับ พอดูดีๆแล้วก็พบว่า อ๋อ มันก็แค่ความคิดที่ปรุงแต่งขึ้นมาเอง เสียงกิ่งไม้หักก็แค่เสียงธรรมชาติ ไม่ใช่ผี เงาตะคุ่มตะคุ่มก็แค่พุ่มไม้ ไม่ใช่สัตว์ร้าย เมื่อความจริงปรากฏ ความกลัวก็สลายไป เหมือนเปิดไฟในห้องมืดครับ สำหรับพวกเราถ้าต้องเจอกับความกลัวในยามค่ำคืน ให้ลองทำตามสองวิธีนี้ครับ 1. เจริญสติ เมื่อความกลัวผุดขึ้นมา อย่าเพิ่งเชื่อความคิดตัวเอง ให้กำหนดลมหายใจเข้าออก แล้วบอกตัวเองว่า หนอ กลัวหนอ ดูความกลัวนั้นเหมือนดูละครฉากหนึ่ง เดี๋ยวมันก็หายไปเองครับ 2. เจริญเมตตา ผีหรือสิ่งลี้ลับถ้ามีจริง เขาแพ้ความเมตตาครับ ไม่ได้แพ้ความกลัว ให้แผ่เมตตาออกไปว่า ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายในความมืดนี้ จงเป็นสุขเถิด เรามาดีไม่ได้มาร้าย ใจที่มีเมตตาจะเป็นใจที่เย็นและกล้าหาญที่สุดครับ ท่านผู้ฟังครับ การสะดุ้งหวาดกลัวย่อมไม่มีแก่ผู้ตื่นอยู่ ความมืดทำอะไรเราไม่ได้ ถ้าใจเรามีแสงสว่างแห่งสติ คืนนี้ถ้าความกลัวเข้ามาทักทาย ให้ยิ้มรับแล้วเปิดไฟในใจด้วยการระลึกถึงพระพุทธเจ้า แล้วท่านจะพบว่า ความสงบสุขอยู่ใกล้แค่ลมหายใจนี่เองครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังช่อง ธรรมะพระพุทธเจ้า ขอให้ค่ำคืนนี้เป็นคืนที่ท่านนอนหลับฝันดี ไร้ความกลัว และตื่นมาด้วยความสดใสครับ เจริญพร